สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการ config นะครับ แล้วก็การต่อใช้งานตัวบอร์ด ไอ โอ ที ของเรานะครับ ตัวนี้นั่นเองนะครับว่ามันต่อใช้งานยังไงนะครับ แล้วก็มันมีวิธีการ config นะครับ ร่วมกับตัวของ smart phone นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับผมใช้เป็น Android นะครับ ระบบปฏิบัติการ Android ตัวนี้นั่นเองนะครับ เรา เรามาดูกันนะครับว่ามันมีวิธีการ config ยังไงนะครับ ซึ่งผมบอกได้เลยว่า ใช้ ในมือถือเครื่องเดียวนะครับ จบเลยนะครับ เราสามารถที่จะเชื่อมต่อกับบอร์ดตัวนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งขั้นตอนนะครับ อันดับแรกเลยก็คือเรามาเราจะมาดูการต่อใช้งานก่อนนะครับ ว่าไฟเข้าอยู่ตรงไหนนะครับ ไอ โอ Input Output จะต่อยังไงอยู่ไหนนะครับ อันดับสองก็คือ อ่าเราต้องไปทำการสมัครนะครับ Blynk Token ก่อนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะบอกนะครับวิธีการสมัครทำยังไงนะครับ อันดับสามก็คือเราไปสมัคร ไลน์ Token นะครับ ไลน์ Token มีไว้ทำไม มีไว้สำหรับแจ้งเตือนผ่าน ไลน์ นะครับ ก็ต้องไปสมัคร ไลน์ Token ก่อนนะครับ อันดับสี่ก็คือเป็นการ config Wi-Fi นะครับ เหมือนเราเชื่อมต่อเอาเอาบอร์ด ไอ โอ ที ของเราตัวเนี้ยเชื่อมต่อกับตัวเน็ตที่บ้านนะครับ Wi-Fi ที่บ้านนะครับ มันมีวิธีการตั้งค่าอย่างไรนะครับ แล้วก็ อันดับ ที่ห้านะครับก็คือเป็นการใช้งานแอป Blynk นะครับแอป Blynk ที่เห็นอยู่ในในคลิปนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ในมือถือตัวนี้นะครับว่ามันจะใช้งานอย่างไรนะครับ ซึ่งตัว address นะครับ เราได้ดีไซน์อยู่ในตัวของโปรแกรมตัว บอร์ด ไอ โอ ที ตัวนี้อยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้อง map นะครับ map address ให้ตรงกันมันถึงจะอ่านค่าได้อย่างถูกต้องนะครับ แล้วก็ค่าที่มีนะครับ ค่าที่มีใน ใน บอร์ดของเราเนี่ยก็จะมีตัว อุณหภูมิความชื้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของการตั้งค่าแจ้งเตือนผ่านไลน์นะครับ ครับ เดี๋ยวเราให้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวให้ เดี่ยวนะครับ คุณอธิบายนะครับ อีกรอบหนึ่ง
ครับผม สวัสดีครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูอันดับแรกก่อนนะครับ คือการต่อใช้งานของบอร์ดตัวนี้นะครับ ซึ่งซึ่งบอร์ดตัวนี้ครับ สถานะตอนนี้คือเราใช้ไฟ ห้า โวลต์ครับ สังเกตสายตัวนี้ครับ เป็นสายอ่า สายมินิครับ นี่ครับ อ่าเป็นรูแบบนี้ครับ เป็นรูแบบนี้ อ่า
ครับ
ผ่านอะแดปเตอร์ชาร์จโทรศัพท์ของเราปกติเลยครับ แล้วก็มาเสียบเข้าบอร์ดตัวบอร์ดครับ
ครับ
ใช่ครับ อันนี้คือไฟครับ หรือในทางเดียวกันสำหรับบอร์ดนี้ก็คือสามารถใช้ไฟ สองร้อย ไฟบ้านปกติจ่ายเข้ามาได้เลยครับผม
สองร้อยยี่สิบนะครับ
สองร้อยยี่สิบ ครับ บอร์ดตัวนี้ก็จะทำงานเหมือนกันครับผม
ครับ
ในส่วนการ wiring นะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยงครับ ตอนนี้ก็คือต่อมาจะเป็นในส่วนของตัว Modbus ครับ สองเส้นนี้จะเป็นตัว Modbus Sensor ครับ ซึ่ง ส่งสัญญาณมาจากตัวตัวตัว Modbus Sensor ตัวนี้ครับ ลิงก์เข้ามากับเข้าหาตัวบอร์ดครับ แล้วก็มีไฟอ่ายี่สิบสี่โวลต์ครับ เส้นสีแดงเป็นไฟ ยี่สิบสี่ แล้วก็สีดำเป็นศูนย์โวลต์ครับ
ครับ
เพื่อเลี้ยงของตัวอ่าเซนเซอร์ตัวนี้ครับ ไฟเลี้ยงครับ
ครับ
โอเค แล้วก็มีตัว Input ครับ ช่อง Input สาม ช่องครับ แล้วก็ Output สอง ช่องครับ เป็นรีเลย์ครับผม อ่ะ ต่อมานะครับ จะไปดูในส่วนของการสมัคร Blynk Token นะครับ ซึ่งแอป Blynk เนี่ยครับ เราสามารถไปโหลดโหลดได้เลยนะครับ ตามอ่า Play Store หรือว่า App Store โหลดสามารถเข้าไปโหลดได้เลยนะครับ ซึ่งการโหลดเรา เข้าไปที่ Play Store ครับ แล้วก็ search คำว่า Blynk ครับ ก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้ครับ ซึ่งตัวนี้ผมโหลดมาโหลดมาแล้วครับ ซึ่งตัวนี้ผมทำการโหลดมาแล้ว ผมก็เลย อ่ะขอข้ามจุดนี้ไปครับผม พอเราโหลดมาแล้วเราจะได้แอปที่เป็นหน้าตาแอปที่เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ แอปที่เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่ครับ แบบนี้ครับ ซึ่งเราได้แบบนี้มาแล้วปุ๊บเรากดเข้าไปเลยครับ อันนี้อันนี้เดี๋ยวผมขอออกของเก่า เมื่อเรากดเข้ามาแล้วเราจะเห็นหน้าจอแบบนี้ครับ อันดับแรกที่เราจะทำคือเราต้องการต้อง new account ขึ้นมาก่อนครับ ทีเนี้ยตรงเนี้ยเราก็พิมพ์ไปครับว่าเราใช้อีเมล พิมพ์ชื่ออีเมลของเราเข้าไปครับ อันนี้ผมขออนุญาตพิมพ์ก่อนนะครับ
ขั้นตอนนี้เราห้ามลืมนะครับ ถ้าเรากลัวลืมเราก็จดไว้นะครับ
ใช่ครับ
ห้ามลืมนะครับ
ในส่วนพอเรากรอกอะไรครบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเราเข้ามาตรงที่ตรงนี้ครับ ตรงเนี้ยสังเกตได้ว่าตอน default ของมันปกติมันจะเป็นอ่าเป็น Blynk ตรงนี้ครับ ให้เราติ๊กอ่าครับ ตรงเนี้ยก็คือให้ให้เราติ๊กคำว่า custom ครับปุ๊บแล้วเราก็กรอก ไอ พี ตัวนี้ลงไปครับผม
ครับ
เพื่อที่จะให้ energy ของเราอ่ะเพิ่มขึ้นครับ เดี๋ยวเราเรา
Energy คืออะไรครับ
energy ก็คือการอ่าแอป Blynk เนี่ยครับมันจะมี energy ให้ตอนแรกคือถ้าเกิดปกติจะให้อยู่ สองพัน นะครับ
ครับ
ทีเนี้ยถ้าเกิดเราต้องการใช้มากกว่านี้เราต้องไปใช้ของเซิร์ฟเวอร์ตัวอื่นครับ
ครับ
ซึ่ง ไอ พี ตัวเนี้ยจะเป็นอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งครับ ซึ่งจะให้ Energy อยู่ที่ประมาณหนึ่ง หนึ่งล้านครับ ซึ่งเราสามารถใช้ tool ในการใน tool ของแอป Blynk อ่ะได้มากขึ้นครับผม
ครับ
โอเคครับ ซึ่งเราก็กรอกตามนี้เลยนะครับ เป็น ไอ พี แล้วก็เป็นในส่วนของ port ครับผม แล้วก็กดโอเคไปครับปึ๊บ อ่ะเราก็เขียนเข้าไปครับปึ๊บใช่ไหมครับ อ่ะเดี๋ยวผมบันทึกไว้ปึ๊บ
เข้ามา หน้าแรกนะครับ
หน้าแรกครับ โอเค พอหน้าแรกกดกลับไปทำการ new project ขึ้นมาครับ แล้วก็เลือกไปที่ตัวเนี้ยบอร์ดบอร์ด อี เอส พี ตัวเนี้ยครับ จะเป็น อี เอส พี สามสิบสอง ครับ อี เอส พี สามสิบสอง ก็ไปที่บอร์ดของ อี เอส พี สามสิบสอง Dev board ครับ ก็โอเคไปครับ ส่วนชื่อ Project อ่ะผมชื่อ Project ผมใช้คำว่า test แล้วกันครับปึ๊บโอเคไป เราก็จะได้ test board แล้วก็ Wi-Fi ครับ อันนี้เราสามารถเลือกได้นะครับว่าเป็น Dark หรือ Light ครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอเป็น Dark นะครับ โอเคแล้วเขียนเข้าไปครับ ขั้นตอนนี้จะเป็นการส่งอ่าโทเค็นเข้าไปใน Gmail ที่เราสมัครครับ อันเนี้ยคือเราสามารถเข้าไปดูโทเค็น Blynk Token ที่ Gmail อีเมลได้เลยนะครับ หรือไม่งั้นก็เราสามารถเข้าไปดูที่ตรงนี้ครับ ถ้าเกิดเราต้องการ Blynk Token กดที่ลูกศรอ่าเครื่องหมายตัวนี้ครับปึ๊บแล้วเราก็เลื่อนลงมาครับทำการ Copy all ตรงนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นโทเค็นของเราครับ เรากด Copy ครั้งหนึ่งครับปึ๊บอ่ะจะทำการ Copy Token เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งตัวนี้เราจะเอาไปใช้กับการ config ของบอร์ดตัวนี้ครับผม อ่ะโอเค ต่อมานะครับ เราก็ไปทำการอ่าสมัคร Line Token ครับผม
สมัคร LINE Token
ซึ่งซึ่ง Line Token เนี่ยผมขอขออนุญาตไม่ไม่พูดถึงแล้วกันลองเข้าไปดูในตัว YouTube ดูครับ มีคนทำเรื่องการสมัครของ Line Token ไว้เป็น Line Notify ครับ ลอง search ดูว่าเข้า Google แล้วก็ search คำว่า Line Notify ครับ ก็น่าจะมีการทำของตัว Line Token อยู่ครับผม ในส่วนนี้ผมผมผมทำไว้ละ ก็คือผมได้ Line Token ของผมมาแล้วครับ ซึ่ง Line Token ของผมคือตัวตัวนี้ครับ ตัวนี้ ตัวนี้ครับแป๊บนะครับอ่าสำหรับ Line Token นะครับ ผมได้สมัครไปแล้วก็คือตัวนี้ครับ ผมได้ก๊อปมาไว้ละ Line Token ทีนี้เราจะต้องเอาตัวนี้ครับ ไป config กับตัวบอร์ดตัวนี้ด้วยครับ ซึ่งบอร์ดตัวนี้ความอ่าบอร์ดตัวนี้เขาต้องการที่ว่าจะลองจะข้อมูลที่เราต้องการเพื่อที่ให้บอร์ดตัวนี้ทำงานได้ปกติครับ เพื่อให้บอร์ดตัวนี้ทำงานได้ปกติ เราต้องส่ง Line Token แล้วก็ Blynk Token ให้ตัวบอร์ดตัวนี้ด้วยครับ ครับในตอนนี้ก็คือ เราอ่ะได้ ได้ Line Token กับ Bing Token เรียบร้อยแล้ว เราจะเอาทำการ โยนข้อมูลเข้าไปที่บอร์ดตัว อี เอส พี สามสิบสอง ตัวนี้ครับผม ซึ่งหลักการทำของโยนข้อมูลนะครับ เราต้องกด รีเซ็ตบอร์ดตัวนี้ค้างไว้ประมาณ สาม วิครับ สังเกตดูว่าไฟสีเหลืองจะทำการรีเซ็ตครับ จนกว่า จะอ่าดับไปแล้วก็พริบใหม่ครับ
ปุ่มซ้ายนะครับ ปุ่มซ้ายนะครับ
ซึ่งตอนนี้ ตัวเนี้ยจะทำการปล่อยตัว Wi-Fi ออกมาครับ เพื่อให้เรา Connect ครับผม เราเข้าไปที่
Wi-Fi ของเรานะครับ อันนี้สำหรับ Android นะ ไปที่ Setting นะครับ ก็มาในส่วนของ Wi-Fi ปึ๊บนะครับ แล้วก็ Wi-Fi ของเราตัวนี้นะครับ มันพยายามสแกนหานะครับตัวเนี่ยครับ ชื่อ Wi-Fi ของตัว อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ ตัวนี้นะครับ
ใช่ครับตัวเนี้ยตัว อี เอส พี สามสิบสอง เนี่ยจะปล่อยเป็นชื่อว่า PLC Center ออกมานะครับซึ่งเราได้เขียนโปรแกรมให้มันปล่อยตัวนี้ออกมาครับปุ๊บเราทำการ connect ไปเลยครับ
อ่าโอเคนะครับ ตอนนี้นะครับถึงขั้นตอนนี้ก็คือตอนนี้ Wi-Fi ในมือถือของเรานะครับ มันเชื่อมต่อกับตัวบอร์ดตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่มันหลุดไปนะครับ ที่หน้าจอมันหลุดไปก็เพราะว่าตัว โทรศัพท์เรามันไปเกาะกับ Wi-Fi ตัวนี้แล้วนะครับ มันก็เลยอยู่คนละวงกันนะครับ กับโปรแกรม แคส ของผมเมื่อกี้นะครับอ่ะพอเราเชื่อมต่อกับตัว อ่า PLC Center เรียบร้อยแล้วนะครับปึ๊บมันจะขึ้นแบบนี้นะครับจากนั้นให้เราไปที่ เว็บเบราว์เซอร์ของเรานะครับ ของผมก็จะเป็นตัวนี้นะครับ พิมพ์นะครับ พิมพ์ พิมพ์ หนึ่ง เก้าสอง จุดหนึ่ง หกแปดจุด สี่นะครับ จุดหนึ่งนะครับ เท่านั้นนะครับ จากนั้นก็กดไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ปึ๊บ อ่า มันจะเข้าหน้า Wi-Fi Manager ตัวนี้นั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เราเลือก Config Wi-Fi ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ รอสักครู่นะครับ อ่า มันจะมาหน้านี้นะครับ ทีนี้ให้เราเลือก Wi-Fi ของเรานะครับ Wi-Fi ที่จะให้บอร์ดตัวนี้ครับ เชื่อมต่อนะครับ เชื่อมต่อกัน นะครับ กับตัว Wi-Fi นะครับ ซึ่งเป็น Wi-Fi ของเรานะครับ ตัวนี้นะครับ ผมใช้ ห้าสิบแปด ตัวนี้นะครับทับหนึ่งเจ็ดศูนย์ ตัวนี้นั่นเองนะครับ เห็นไหมมันจะขึ้นมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ขึ้นอยู่ตรงนี้แล้ว จากนั้นนะครับใส่ password ของ Wi-Fi นั้นนะครับ ผมก็ใส่เข้าไปนะครับ อ่านะครับ จากนั้นนะครับสังเกตนะครับ ตัวนี้เป็น Blynk Token กับ Line Token ของเราเห็นไหมครับ Blynk Token กับ Line Token ตัวนี้มันเป็นของเก่านะครับ อ่าผมก็ delete ไปก่อนนะครับ delete ไปก่อน ผม delete ไปทั้งสองช่องเลยนะครับ delete ไปทั้งคู่เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะไปก๊อปนะครับ ตัวที่ผมมีนะครับ ไปที่ตัว เมื่อกี้เรา ตัวนี้เป็นเป็น Line Token ของเรานะครับ ผมก็ copy นะครับ copy ตัวนี้ไปเลยนะครับ ไปใส่ในช่อง Line Token นะครับ ใส่ถูกช่องนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะลิงก์กันไม่ได้นะครับ แล้วก็วาง ตัวนี้นะครับ อ่า มาแล้วนะครับ Blynk Token ละครับ Blynk Token เอาที่ไหนครับ Blynk Token ก็ไปที่แอป Blynk เราก็ได้เนาะ แอป Blynk ตัวนี้นะครับ
ใช่ครับใช่
แอป Blynk ของเรานะครับแอปอ๋อตัวนี้มันมันลิงก์นี่ไม่ได้อินเทอร์เน็ตไม่ได้นะครับ เพราะว่าเรา
ไม่ไม่
เราลิงก์กับอันนี้อยู่
ไม่เป็นไร
แป๊บนึง จริงๆเราต้องก๊อปไปวางในในไลน์ของเราก่อนนะครับ ก็ไปที่ ตัวนี้นะครับ อันนี้ไม่ช้าหน่อยเพราะว่าเราไม่ได้ต่ออินเทอร์เน็ตเนาะ ตัวตัวนี้มาจริงๆเราต้องก๊อปไปก่อน ก๊อปไปวางในที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับ ก็เลยช้านะครับ
รอมันลิงก์ก่อน
รอ รอ รอทำเอาของมันนะครับ
อืม ได้เลย
ครับ อ่าโอเคนะครับเมื่อกี้มันหมุนนานไปหน่อยนะครับตัวนี้นะครับผมก็ copy นะครับ copy all ตัวนี้นะครับ copy ได้เลยนะครับปึ๊บนะครับ copy แล้วก็ไปวางในส่วนของ Blynk Token ของเราตัวนี้นะครับผมก็ คลิกขวานะครับแล้วก็วางนะครับเห็นไหมครับมันจะไม่เหมือนกันนะ Line Token กับ Blynk Token นะครับ นะครับจากนั้นนะครับก็กด save ได้เลยนะครับ save นะครับปึ๊บนะครับมันขึ้น message ตัวนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะให้เราสังเกตที่บอร์ดบอร์ดของเรานะครับสังเกตที่บอร์ดนะ บอร์ดว่าจะทำการกระพริบกระพริบกระพริบนะครับ
มันลิงก์ได้มันก็
อ่าถ้ามันลิงก์ได้เป็นไงครับ มันก็จะดับไปนะไอไฟสีเหลืองตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเห็นไหมมันดับไปแล้วนะครับไฟตัวนี้นะครับ พอมันดับไปแล้วนะครับทีนี้เราลองเข้ามาที่แอป Blynk ของเรานะครับ ปึ๊บนะครับนี่คือแอป Blynk ของเรา แอป Blynk ของเรานะครับ อ่าเข้าแอป Blynk ของเรานะครับ ทีนี้แอป Blynk ของเรานะครับ โทรศัพท์ของเราเนี่ย ตอนนี้คือโมดูลตัวเนี้ย ของเราเนี่ยเชื่อมต่อเน็ตบ้านเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้โทรศัพท์เราก็ต้องเชื่อมต่อด้วยนะครับ เรามาดูนะ โทรศัพท์เราเชื่อมต่ออยู่หรือเปล่านะครับ อ่า เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ เชื่อมต่อเครือข่ายเดียวกันแล้วนะครับ เข้าสู่อินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้อ่าเดี๋ยวเราไปโชว์ในนี่ดีกว่าไหม ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอา หน้าจอขึ้นอันนี้หน่อยนะครับ ขึ้นตัวนี้หน่อย นะครับ อ่ามันจะได้เห็นชัดนะครับ โอเคครับอ่า เปิด Blynk ขึ้นมานะครับ อ่ะโอเคจะได้หน้าจอโล่งๆตอนนี้นะครับ
โอเคครับ ทีนี้พอเราสถานะตอนนี้ก็คือเราสามารถเชื่อมต่อตัว โทรศัพท์ของแอป Blynk อะครับ เข้ากับตัว บอร์ดตัวนี้ได้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งบอร์ดตัวนี้ได้รับข้อมูล ทั้ง Blynk Token และ Line Token เรียบร้อยแล้วครับผม ทีนี้ การที่ เราจะดูว่า ตัว Blynk อ่ะสามารถเชื่อมต่อกับตัวบอร์ดนี้ได้ไหมให้เรากด play ครั้งหนึ่งครับ ให้มันเป็นรูปรูปรูปอย่างนี้ครับ รูปสี่เหลี่ยมครับเราก็กดตรงนี้ครับ เพื่อดูว่าถ้ามันเชื่อมต่อได้ตรงนี้จะเป็นสีเขียวครับ ถ้าเชื่อมต่อไม่ได้ตัวนี้จะเป็นสีเทาครับผม ครับ หลังจากเราเชื่อมต่อแล้วเราจะทำการ ดู Data ที่มาจากที่ตัวบอร์ดตัวนี้ครับ ส่งเข้ามาที่ Blynk นะครับผมเดี๋ยวผมจะสร้างตัว ตัวดู Data นะครับ เรากดคลิกตรง ตรง ตรงบอร์ดสีดำเนี่ยคลิกเลยครับปุ๊บอ่า สังเกตดูว่าการตัว tool ของ Blynk เนี่ยจะมีเยอะมากมายเลยครับ ซึ่งตัวเนี้ยเดี๋ยว ถ้าใครสนใจลองไปศึกษาดูนะครับ ว่าแต่ละตัวสามารถทำอะไรได้บ้างครับ แต่อันนี้เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นมาโชว์ให้ดูเฉยๆนะครับ ว่าตอนเนี้ย Data ที่ส่งมาจากตัวบอร์ดตัวเนี้ยครับ มันจะมีการ map ไว้ที่ วี ศูนย์ ครับผม
วี ศูนย์
วี ศูนย์ ครับ วี ศูนย์ เนี่ยคือค่าที่มาจากตัวเซนเซอร์ตัวนี้ครับ ผมได้ทำการต่อแล้ว นี่คือค่าที่มาจากเซนเซอร์ตัวนี้ครับ มีการ back กลับไปกด play ครับ เนี่ยคือค่าที่ เซนเซอร์ตัวนี้ ส่งเข้ามาให้ตัวบอร์ดครับผม ซึ่งตอนนี้เซนเซอร์ตัวนี้ มีความสามารถก็คืออ่านค่าความชื้นกับอุณหภูมิครับ ซึ่ง ค่าความชื้นตอนนี้จะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดสี่ ครับผม เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ในส่วน ต่อมาก็คือมันจะมี ค่า อุณหภูมิครับ ซึ่งอุณหภูมิตอนนี้ในบอร์ดตัวนี้เขียนไว้โปรแกรมไว้ที่ วี หนึ่ง ครับผม ปั๊บ อ่ะ วี หนึ่ง อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดสี่ องศาผม ซึ่งตัว ทศนิยมพวกนี้ครับ เราสามารถปรับตั้งได้นะครับ เช่นเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับ ผมขอ stop ก่อน ถ้าเราต้องการให้ตัวนี้เป็นทศนิยม หนึ่งตำแหน่งนะครับ เรากดเข้าไปที่นี่ครับปึ๊บ แล้วเราก็คลิกตรงที่ temp ตรงนี้ครับ แล้วเราก็ใส่ จุดหลังทินนะครับ จุดแล้วก็เติมด้วย sharp ครับ แค่นี้ครับ ค่าของเราก็จะสามารถเปลี่ยนเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งได้เรียบร้อยแล้วครับผม สำหรับการลิงก์ ในส่วนของ Bing ก็จะประมาณนี้ครับผม ต่อมาในส่วนของการส่งค่า Line Token นะครับ
แม็กอ่าแม็กบินใช่ ไหม
Max Min ใช่ไหมครับ
อ่าครับ
ในส่วนของตัวการสร้าง Max Min นะครับ ตัวบอร์ดตัวนี้ได้เขียนรองรับไว้แล้วว่า Max กับ Min ของตัวความชื้นจะอยู่ที่ วี สิบ กับ วี สิบเอ็ด ครับผม เราก็สร้าง วี สิบ กับ วี สิบเอ็ด มาครับ เป็น ตัว numeric input ครับผม numeric input นี่คือค่าที่สามารถใส่ค่าได้นะครับ ผมสร้างมาสองตัว สองตัวครับ อันนี้ก็คือค่าค่า min ครับเดี๋ยวใส่ค่าไว้ก่อน ค่า min ต่อมาเป็น max ครับ ครับ ทีนี้ กด play ไป ทีนี้เราใส่ค่า min ไว้ที่ศูนย์ค่า max ไว้ที่ ที่อ่าเดี๋ยวผมตั้ง max ไว้ที่หกสิบครับ แล้วก็ min ไว้ที่ สามสิบครับ ค่าตอนนี้ก็คือค่าความชื้นจะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดสี่ ครับ ค่า min เราตั้งไว้ที่ สามสิบ ค่า max ตั้งไว้ที่ หกสิบ ครับ ต่อมาก็คือ ตัวบอร์ดตัวนี้จะต้องจะส่งลายไม่ส่งลายจะอยู่ที่ อ่า V วี สิบหก ครับผม วี สิบหก เนี่ยจะเป็นตัวบอกว่าถ้าเป็นหนึ่งจะทำการส่งลายเข้าเปิดใช้ฟังก์ชันส่งลายครับ แต่ถ้าเกิดเป็น วี สิบหก มีค่าเป็นสองจะไม่ใช้ฟังก์ชันเปิดส่งลายนะครับ โอเค ตอนนี้ก็คือเปิดฟังก์ชันส่งลายแล้ว แล้วก็เซตค่า mean ไว้ที่ สามสิบ แล้วก็เซตค่า max ไว้ที่ หกสิบ ครับผม เดี๋ยวลองดูว่าถ้าค่า max ค่า max ลดลงนะครับ เหลือ ห้าสิบ ครับ ปึ๊บ อ่าสังเกตนะครับ คือตอนเนี้ยคือหลังหลังจากเราตั้งตั้งค่า อ่าเดี๋ยวผมตั้งใหม่ ตั้งค่า mean กับค่า max ให้เป็น ให้เป็น สามสิบ กับ หกสิบ ครับ สังเกตได้ว่า ไลน์จะยกเลิกการแจ้งเตือนละ เพราะว่ามันอยู่ใน range ที่อ่าอยู่ใน range ที่ถูกต้องครับ ถ้าเกิดผมมีการปรับให้มันเหลือ ห้าสิบหก นะครับ ผมจะปรับเนี่ยให้เหลือ ห้าสิบหก ครับ ไลน์ก็จะทำการแจ้งเตือนอีกครั้งครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ
ต้องออกอันนี้ก่อนแล้วไปค่อยไลน์
เนี่ยครับ สังเกตดูว่าไลน์ทำการแจ้งเตือนตลอดครับ แจ้งเตือนเรื่อยๆครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราไม่อยากให้แจ้งเตือนก็คือ โอเค
นี่เรื่อง time time
โอเค สำหรับ สำหรับ แอปปิง
ตัว scan time
ตัว scan time ใช่ไหมครับ สังเกตดูว่า เมื่อกี้นี้ครับไลน์จะส่งรัวๆเลยครับ ซึ่งเนี่ยก็คือ อาจจะทำให้แบบ อาจจะเกิดให้ผู้ใช้อาจจะเกิดรำคาญครับ ก็เลยมีฟังก์ชันตัวหนึ่งที่ว่า โปรแกรมเนี้ยเขียนรองรับว่าให้ scan time ให้ส่งไลน์ทุกๆกี่วินาทีครับ เช่นตอนเนี้ย เราได้ทำการเขียนโปรแกรมให้รองรับตัวฟังก์ชันนี้อยู่ที่ วี สิบสี่ ครับผม วี สิบสี่ ตัวเนี้ยฟังก์ชันเขาก็คือ จะให้ส่งไลน์ทุกๆกี่วินาทีครับ สมมุติว่า เราตั้งเป็นหนึ่งวินาทีเนี่ย เมื่อไหร่ที่มีการ alarm การแจ้งเตือน max min ขึ้นมาเนี่ยครับ ตัวบอร์ดเนี่ยจะส่งไลน์ทุกๆหนึ่งวินาทีเข้าไปในในไลน์ครับผม สมมุติว่าผมตั้งไว้ที่ ยี่สิบ ครับ อ่ะ ยี่สิบ วินาทีครับ แล้วก็ผมลองให้อุณหภูมิลดลงดูนะครับ เหลือ ห้าสิบ ครับ ตอนเนี้ย ตัว ไลน์ต้องมีการแจ้งเตือนแล้วครับ เดี๋ยวดูนะครับ สังเกตไหมครับ เห็นไหมครับ ไลน์เริ่มมีการแจ้งเตือนแล้ว พอจะแจ้งเตือนเนี่ยจะแจ้งเตือนทุกๆ ยี่สิบ วินาทีครับผม เดี๋ยวเราดูนะครับ อ่าเห็นไหมครับ โอเค แล้วก็พักไว้ ยี่สิบ นาที แล้วก็เดี๋ยวไลน์จะทำการแจ้งเตือนอีกครับผม ประมาณนี้ครับ ต่อมานะครับ ต่อมาจะเป็น อ่า เดี๋ยวตัวไลน์เดี๋ยวผมขอปิดฟังก์ชันใช้งานไปก่อนนะครับ ต่อมาเราจะทำการ test ตัว ไอ โอ นะครับ input input ช่องนี้ครับ ซึ่งการ test ไอ โอ ก็คือตัว input อะครับ เราจะ map ไปที่ ถ้าเกิดดูตามเนี่ยครับ ตามโปรแกรมที่เขียนนะครับ ก็คือตัว input อ่ะ เราจะมี สาม input ก็คือ จี พี ไอ โอ สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ครับผม เดี๋ยวเราลองลองลอง test ดูในโปรแกรมนะครับ ซึ่งการ test ก็คือ เราจะทำการ เพิ่มตัว input เข้ามาครับ กด เราทำการ input เข้ามาครับ ตัว status นะครับ ตัว status อ่าสมมติเป็น value display ครับ เราก็ กดติ๊กตรงนี้ครับ เราก็เลือก pin ครับ จากเมื่อกี้เนี่ยที่ผมมาให้ดูมันก็คือ pin digital pin ครับ เป็น จี พี ไอ โอ สิบสี่ ครับ เลือกไปครับ เราก็แค่นี้แหละครับปุ๊บเราก็กด back กลับ แล้วก็กด play ได้เลยครับ สังเกตสถานะตอนนี้ตรงนี้จะเป็น low อยู่นะครับ ผมจะทำการ จิ้มขา เพื่อเปลี่ยนสถานะนะครับ เป็นขา จี พี ไอ โอ สิบสี่ นะครับ จิ้มครับ อ่า เห็นไหมครับ ปล่อยครับ จิ้มครับ ปล่อยครับ อันนี้เป็น input ที่เข้ามานะครับ ซึ่งขาขาการต่อก็คือตรงนี้จะเป็นขาคอมครับ แล้วก็วนไปผ่านสวิตช์หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งก็กลับมาที่ขา สิบสี่ นี้ครับ สถานะตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปครับผม โอเค ต่อมาจะเป็นในส่วนของ Output นะครับ ซึ่งการทำงานของ Output เราจะได้ map ไปที่ขา จี พี ไอ โอ ห้า กับ จี พี ไอ โอ สิบแปด นะครับ ในส่วนของ Output ตัวนี้นะครับ เราจะ map ไปที่ขา ห้า ขา สิบแปด นะครับ ซึ่งดูตรงไหนก็คือจะมา Output ตัวนั้นอาจจะมา on relay สองตัวนี้ครับ relay สองตัวนี้ ซึ่งการ map ก็คือ เรา stop ก่อน แล้วเราก็ เพิ่มเป็น Output อ่า สมมุติเราเป็นบิตนะครับ เป็น button นะครับ เป็นปุ่มกดครับ ปุ่มกดขึ้นมาครับ เราก็ บอกว่าตัวเนี้ยเป็นขา จี พี ไอ โอ ห้า นะ โอเคครับ เราต้องการเป็นเป็น push ก็คือกดติดปล่อยดับครับ หรือไม่ก็เป็นสวิตช์ก็คือกดติดกดดับครับ อันนี้เดี๋ยวผมให้เป็นกดติดกดดับครับ แล้วก็ back กลับไป กด play ครับ สังเกตดูว่าเวลาผมกดปุ่มเนี้ย รีเลย์จะทำงานครับ อ่าเห็นไหมครับ รีเลย์จะทำงานฟังฟังเสียงรีเลย์เอานะครับ พอดีผมไม่ได้ต่อโหลดให้ครับ นะครับ อ่า อันนี้ก็คือ output ที่ส่งออกมาจากตัวบอร์ดนะครับ ซึ่งเราสามารถควบคุมผ่านตัวแอป Blynk นี้ได้ครับผม โอเค หลักๆก็จะมีประมาณนี้ครับในการเชื่อมต่อแล้วก็การใช้งานบอร์ดในส่วนของบอร์ดตัว Modbus IoT นะครับผม
ครับ ก็สำหรับบอร์ดนี้ก็เป็นบอร์ดเวอร์ชันแรกของเรานะครับ แล้วก็ในลำดับถัดไปก็อาจจะมีการพัฒนาเพิ่มมากขึ้นนะครับไม่สามารถรองรับการใช้งานได้ในหลาย ๆ รูปแบบนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ